ไส้กรอกแต่ละภาคของไทยมีอะไรบ้างมาดูกันเพื่อนๆเริ่มที่คุ้นหน้าคุ้นตากันก่อนนะครับอันนี้โค้ชเชื่อว่าเพื่อนๆแทบจะทุกคนต้องเคยกินแน่นอนไส้กรอกอีสานครับนี่จะมาเป็นแบบพวงๆลูกๆติ่งๆแบบนี้เลยพูดน้ำลายไหลอันนี้โค้ชเอาย่างในหม้อทอดมานะให้ดูใกล้ๆอีกทีลูกเขาจะเป็นลักษณะกลมๆแบบนี้เลยจริงๆนะรูปทรงอื่นก็มีปะไส้กรอกอีสานนะ
อาจจะใหญ่กว่านี้หน่อย
น่าจะคลาสสิกสุดนะวงกลมนี่เนาะมาลองชิมมันครับใส่ขิงไว้แบบนี้พริกให้แก้เมา ผักนิดนึง รสชาติไม่ต้องพูดถึงอร่อยอยู่แล้วไส้กรอกอีสานจะออกเปรี้ยวนำมันเพื่อนแล้วก็มีเค็มตามนิดๆข้างในเนี่ยรู้สึกว่าจะมีข้าวด้วยตัวข้าวนี่แหละที่น่าจะทำให้เปรี้ยวนะพวกว่ามีหมูมีกลิ่นกระเทียมแล้วก็หอมกลิ่นย่างและกินกับขิงดองกับพริกเผ็ดๆนะอย่างนี้เลยเพื่อนมาต่อไปกันเลยครับคกเอาเป็นภาคอีสานก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนี่ดำๆแบบนี้เลยอันนี้เป็นหม่ำเนื้อครับลักษณะจะมาเป็นแบบก้อนๆดำๆแบบนี้ข้างในเป็นแบบนี้เลยจะมาแบบแน่นๆหน่อยที่เห็นนะชั้นเนี่ยก็จะมีเนื้อวัวแล้วก็พวกกระเทียมหม่ำอันนี้รู้สึกว่าเขาจะใส่ตับด้วยนะอันนี้เป็นของจังหวัดชัยภูมิชัยภูมิก็อีสานปะอันนี้ต้องกินกับข้าวเหนียวครับนี่อย่างนี้เลยใส่ลงไปอย่างนี้กระเทียมเดี๋ยวพริกเอาแอมเอาไปครับคำโตๆ
ใช่
พริก กินกับผักอร่อยมาก หม่ำอร่อยมากกันเพื่อน texture คือมาแบบแน่นๆเลยอะเนื้อเน้นๆหอมกลิ่นเนื้อแล้วก็มีกลิ่นตับอ่อนๆกลิ่นที่เด่นที่สุดเลยคือกลิ่นกระเทียมครับรสชาติจะออกเปรี้ยวๆเค็มๆอ่อนๆมันจะคล้ายๆแหนมแล้วก็มีไส้กรอกอีสานผสมนิดหน่อยประมาณนั้นเลยครับอร่อยครับหม่ำเนี้ยเราต้องกินกับข้าวเหนียวด้วยนะทีเด็ดปกติหม่ำเนี้ยเขามีหม่ำหมูด้วยปะ
ไม่รู้
หรือว่ามีแต่หม่ำเนื้อแต่ที่โค้กเห็นนะส่วนมากเขาจะใช้เนื้อทำใช่ไหมเพื่อนๆไม่มีใครรู้เนี่ยฝากคอมเมนต์บอกโค้กหน่อยนะครับว่ามันมีหม่ำหมูด้วยหรือเปล่ามาเลยครับอันต่อไปเลยเพื่อนๆอันนี้เลยเขาเรียกว่าน้ำตับของจังหวัดโคราชครับอันนี้ก็อยู่ในแถบภาคอีสานนะเนาะก็จะคล้ายๆหม่ำมากินนะแต่มันจะสีไม่ดำเท่าอ่ะเพื่อนๆให้ดูข้างในข้างในไม่เหมือนกันนะอันนี้เขาจะมีเนื้อหมูแล้วก็ใส่มันมาด้วยครับน้ำตับเนี่ยเป็นหมูหม่ำเนี่ยเป็นเนื้ออันนี้ต้องกินอะไรกินกับข้าวเหมือนเดิมป่ะลองกินกับข้าวแล้วกันกระเทียมหน่อยไป พริกตาม รสชาติเข้มข้นมากเปรี้ยวนำมาเลยแล้วก็มีเค็มตามแล้วข้างในเขามีความจุยซี่มากๆก่อนเพื่อนๆเพราะว่าเขาใส่มันมาค่อนข้างเยอะเลยครับรสชาติเนี่ยเอาง่ายๆนะอันเนี้ยเหมือนไส้กรอกอีสานเพื่อนๆแต่ไม่มีข้าวเหมือนไส้กรอกอีสานครับก็คือจะเป็นหมูเป็นมันแล้วก็เป็นพวกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยมาต่อไปเลยครับอันนี้เพื่อนๆก็คงคุ้นหน้าคุ้นตาเหมือนกันไส้อั่วเป็นของภาคเหนือครับก็จะมาเป็นขดๆใหญ่ๆแบบนี้นะ
สีอาจจะเข้มไปหน่อย
โอ้สีอาจจะเข้มไปหน่อยอันนี้ของโคกคุ้นอยู่แล้วเพราะว่าโคกกินตั้งแต่ละอ่อนเพื่อนๆโคกไม่รู้เหมือนกัน
อั่วนี่มันแปลว่าอะไรภาษาเหนือ อ้าวคือคนเหนือนะ
อั่วเหรอถ้าให้เดานะก็คงเป็นแบบการใส่การปั้นว่าเหมือนสุรว่าเลย <laughs> อั่วยัดมั้งคือมันแปลว่าอะไรอ่ะคือขนาดเขาเป็นคนเหนือโ
เขาใช้คำว่าอั่วกันไหมภาษาเหนือ
คคิดคำพูดไม่ออกอ่ะอั่วมันคืออะไรวะมันคิดคำพูดไม่ออกอ่ะแต่มันพอจะเข้าใจนะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆคอมเมนต์หน่อยว่าคำว่าอั่วเนี่ยมันแปลว่าอะไรเพื่อนอาจจะยังไม่รู้นะว่าโคเป็นคนเหนือโคอู้เหนือได้นะเพื่อนๆนะ
ไหนลองรีวิวภาษาเหนือสิ
เอายูชื่อว่าเป็นภาษาเหนือเลยเหรอ
เอ
เป็นไส้อั่วแบบว่าสูตรแต้ๆของทั้งภาคเหนือนะครับคือว่าเป็นสูตรของพะเยาแล้วกันครับเราต้องแปลหน่อยไหมเราต้องแปลให้เพื่อนๆที่ฟังเหนือไม่ออกไหม
ไม่มันไม่ได้ฟังยากขนาดนั้น
เอาเหรอมันก็พอฟังได้อะนะให้ดูตรงกลางครับถ้าเป็นไส้กรอกทางเหนือเนี่ยสมุนไพรเขาจะเยอะหน่อยนะข่าตะไคร้ขมิ้น
มะกรูด
พริกมะกรูดแล้วก็จะใส่เนื้อหมูใส่มันประมาณนี้เลยครับที่เห็นชัดสีเหลืองเนี่ยมันคือขี้มิ้นนะครับพูดไทยปลาแรดแถวละขี้มิ้นมันคือขมิ้นครับอันนี้คือต้องกินกับข้าวเหนียวครับในคุณเคยอยู่ละ เข้มข้นมากมันคือกลิ่นตะไคร้กลิ่นขมิ้นคือไม่ได้มีความเปรี้ยวเหมือนแบบทางภาคอีสานนะอันนี้เขาจะออกเค็มนำครับแล้วก็มีหวานไปปลายเลยไม่ได้เยอะมากมันจะออกเค็มๆนัวๆครับ texture จะออกกลางๆเพื่อนๆจะไม่ได้แน่นมากแล้วก็จะไม่ได้ร่วนจนเกินไปก็แล้วแต่สูตรคนอะนะบางคนเขาก็ใส่มันเยอะใส่มันน้อยอะไรอย่างเงี้ยมาเพื่อนๆภาคสุดท้ายละเป็นของภาคใต้ครับ2ขวดนี้เลยเป็นไส้กรอกจากจังหวัดภูเก็ตครับแต่ไปซื้อที่พังงาใช่ไหม
ใช่
ฝากหิ้วมาครับมี2แบบนะเพื่อนๆสีเหลืองๆอันนี้คือไส้กรอกข้าวเหนียวครับส่วนสีคล้ำๆอันนี้เป็นไส้กรอกหมูเขาบอกว่าเป็นของดีจากภูเก็ตเลยใช่ไหมหาซื้อที่อื่นไม่ได้นะเพื่อนๆอันนี้คือต้องไปซื้อที่แบบภูเก็ตหรือว่าพังงาเลยอะในออนไลน์ไม่มีขายด้วยเอาอันนี้ก่อนละกันสีเหลืองๆนี้ก่อนละกัน
คือมันจะเป็นพริกแกงใต้
อ๋อมันจะเป็นพริกแกงใต้ใช่ไหมอันนี้คือเห็นได้ชัดเลยว่าข้าวเหนียวแน่นมากเพื่อนดูดิมันข้าวเหนียวจริงๆอ่ะไม่มีอะไรเลยป่ะมีแต่ข้าวเหนียวเลยอ่ะเนี่ยลองชิมดิอันนี้เพิ่งลองกินครั้งแรกเลยนะเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็คง
ไม่เคย
ไม่เคยกินเนี่ยมันหากินยากนะเพราะว่า
ตอนเราหาข้อมูลเราก็ไม่เคยได้ยิน
เพิ่งมาเจอเนี่ยแหละมาลองชิมมันครับ
อืม
รสชาติแปลกมากเลยอะแปลว่ารสชาติเป็นไง
จริงเหรอ ก็คงเหมือนข้าวคลุกพริกแกงใต้มั้ง
รสชาติอะไรนำแปลว่า
เค็มอะหวานเหรอ
ไม่ หวานนำ
จริงเหรอ
หวานนำเลยอะแล้วเค็มนี่แทบไม่มีเลยใช่แบบหวานเลยแล้วมีแต่ข้าวเหนียวจริงๆหวานแล้วก็เป็นกลิ่นพริกแกงใต้แล้วเหมือนจะมีกะทิด้วยป่ะมันมีความมันๆด้วยอะไปลองชิมดิช่วยชิมหน่อยนึกรสชาติไม่ออกว่ามันเหมือนอะไรรสชาติเป็นไง
หมายถึงว่าหวานหวานเลยเหรอ เหมือนข้าวหลามอะ
เหมือนข้าวหลาม
เหมือนแต่มีความเผ็ดเป็น
มีความเผ็ดด้วยเอาง่ายๆอ่ะให้เพื่อนๆนึกถึงข้าวหลามแต่ใส่พริกแกงใต้อ่ะ <laughs> รสชาติอย่างนั้นเลย
เออ ไม่คิดว่ามันจะหวานอะไม่รู้ไม่รู้เธอก็ไม่รู้ไงไม่เคยกินเลยอะ
ภูเก็ตกินหวานเหรอ ไม่เคยกินเลยเพื่อนๆแปลกดีนะไม่ใช่ไม่อร่อยนะเพื่อนๆอร่อยนะแต่เป็นรสชาติที่ไม่คุ้นเคยเฉยๆมาลองอันนี้เลยอันนี้เป็นไส้กรอกหมูของภูเก็ต
อืมแต่ซื้อที่พังงาเหมือนกัน
ซื้อที่พังงาเหมือนกันเพราะว่าลักษณะคล้ายๆไส้อั่วเหมือนกันนะมีความใกล้เคียงเดี๋ยวลองหักดูข้างในอุ้ยเหมือนไส้อั่วเลยสีสันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเลยเพราะมีขมิ้นด้วยปะน่าจะใส่พริกแกงใต้อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ๋อแต่อาจจะไม่เหมือนไส้อั่วมากเพราะว่าเครื่องเทศไม่เยอะเท่านี่ต้องกินกับอะไรน่าจะเป็นทั่วไปปะกินกับผักอะไรอย่างงี้ปะมาลองชิมดูครับเพื่อนๆ
ต้องลองต้องลอง อันนี้หวานไหม
หวาน
จริงเหรอร้านเขาทำหวานหรือว่าเขากินหวานกันทั้งงง
รสชาติคล้ายกันแต่เป็นหมูเงาชิมเนี่ย
ไม่มีข้าวเลยใช่ไหมอืมมันหวานอะ
หวานไหมเอาให้รสชาติที่เพื่อนๆนึกออกง่ายๆนะมีความใกล้เคียงไส้อั่วแต่หวานนำเลย
แต่ว่าเครื่องเทศเขาอาจจะยังไม่ถึงขนาดไส้อั่วเครื่องเทศจะแบบเหมือนเป็นพริกแกงใต้นั่นแหละแต่ว่าหวาน
หวานหนึ่งเดียวเลยอะแล้วก็มีเค็มนิดเดียวแล้วเหมือนมีใส่กะทิด้วยปะ
นิดนึงวะ
มีความมันๆของกะทิด้วยอ่ะเพื่อนๆ
อืม
texture มีความคล้ายๆไส้อั่วเพื่อนๆก็ประมาณนี้เลยครับไส้กรอกแต่ละภาคของไทยเอ๊ะกรุงเทพไม่มีเนาะ
อันนี้คือเท่าที่เราหาข้อมูลมา
เท่าที่หาได้ประมาณนี้ครับแล้วกรุงเทพมันคือไส้กรอกอะไร
กรุงเทพก็เห็นมีขายทุกแทบทุกไส้กรอก
โอเคครับก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆชอบกินหรือเคยกินไส้กรอกอันไหนกันบ้างเนี่ยฝากคอมเมนต์บอกโค้กหน่อยนะครับ